แล้วก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวจะไปกรมประชาสงเคราะห์สิ
เฮ้ย ฉันอยากจะฆ่าตัวตาย เฮ้ยไม่ได้สิแค่แต่งเพลงแค่นี้จะฆ่าตัวตายได้ยังไง เอ๊ะว่าแต่ว่า เพลงอะไรนะ ที่จะแต่งให้เด็กร้องและก็ยิ้มได้เลิกร้องไห้โยเย เอ้ยคิดไม่ออกเฮ้ย แหวกแหวกแหวกกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กปูดปูดอ้ากิ๊ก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  เฮ้ยเพลงอะไรดีนะ โอ้ย อ๋อ เฮ้ย ฮะ แล้ว